เดี๋ยววันนี้เราทำตับหวานทานนะคะ เป็นตับหมู เดี๋ยวเตรียมเครื่องก่อน ที่เขาขายเขาก็ใส่ข้าวคั่วนะคะ นี่ไม่ใส่ เดี๋ยวเราทำน้ำยำกันก่อนนะคะ เดี๋ยวน้ำยำเราต้องรสจัดหน่อย ใส่น้ำตาลทรายแทนชูรส บีบมะนาวลงไปเลย ยำตับหวานแล้วก็เตรียมเครื่องไว้เสร็จแล้วนะคะ ต้นหอม หอมแดง ผักชีฝรั่งนะคะ ซอยเสร็จแล้ว น้ำยำแล้วก็ปรุงเสร็จแล้วก็มีน้ำปลามะนาวน้ำตาลทรายนิดนึง น้ำกระเทียมดองด้วยนะคะ น้ำยำก็จะรสชาติ โดดเด่นขึ้นมา หั่นตับหวานแล้วเดี๋ยวเราเอาไปรวนให้สะดุ้งไฟสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราเอาตับมาลวนให้สะดุ้งไฟสักนิดนึง เพราะสุกก็จะไม่อร่อยนะคะ สุกก็จะแข็ง นี่นะคะ เดี๋ยวขอสุกอีกนิดนึง เราไม่อยากทานดิบมากนะคะ เหมือนเราไปลวก ดับไฟเลยนะคะ ดับไฟเลย เดี๋ยวเราเอาไปใส่น้ำยำกัน นี่เป็นน้ำยำที่เราปรุงเสร็จรสชาติใช้ได้แล้วนะคะ เราเอาตับที่เรารวน ไม่ให้สุกมาก แล้วก็ไม่ให้ดิบนะคะ ทานของดิบไม่ดีนะคะ เดี๋ยวจะเป็นพยาธิในเส้นเลือด เครื่องที่เราหั่นเตรียมไว้ใส่เลยนะคะ ใส่เครื่องเยอะๆเลย ผักชีฝรั่งต้นหอมจะได้หอมๆนะ ชอบเผ็ดใส่พริกป่นเยอะ ถ้าไม่ทานเผ็ดก็ใส่นิดเดียวพอนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบทานเผ็ด แต่ก็อยากทานของแซ่บนะคะ เวลาไปซื้อเขาเราก็ไม่ถูกใจแถวนี้ไม่มีด้วย ถ้าเราจะทำยำไว้ถ้าไม่ทานเร็วเราทำน้ำยำไว้ก่อนเลยนะคะ ทำทำน้ำยำไว้ก่อน แล้วพอเราจะคลุกยำอะไรขึ้นมาเนี่ย จะกี่ชั่วโมงก็ไม่เซ็ง นี่ค่ะ ยำตับหวานบ้านๆ ทำเองยังไงก็ถูกใจอร่อยกว่าซื้อแน่นอน ถ้าชอบผักแก้มสักหน่อยหนึ่งก็ดีนะคะ ทานยำถ้ามีผักแก้มจะอร่อย นี่ผักชีฝรั่งยังยาวอยู่ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทานได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เรียกว่ายำตับหวานเนาะ มาค่ะ มาทานกันค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ ยำตับหวาน เอาตับไปรวน ไม่ต้องให้สุกมาก แล้วมาคลุกในน้ำยำที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ น้ำยำแล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดองนิดนึง แล้วน้ำยำจะอร่อย โดดเด่นขึ้นมาเลย ใส่ผักที่เตรียมเอาไว้ เวลาเรายำเราเก็บไว้ทานนานๆ หลายๆชั่วโมงเนี่ย ทำน้ำยำก่อน แล้วคลุกเอาไว้เนี่ยจะกี่ชั่วโมงก็ไม่เซ็งนะคะ ยำตับหวานบ้านๆนะคะ เราไม่ได้ใส่ข้าวคั่ว เราทำทานเอง ใส่พริกป่นนิดหน่อย